ศูนย์
ครับ
นะจ๊ะติดตามกันวันนี้ขอบคุณน้องรุจมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะคะ
เลย
พูดเก่งขึ้นเยอะมากเลย
ดีด้วย
นะจ๊ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน เอส เอ็ม เอสค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะคำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ใครนะคะ เหมือนเดิมนะรุจ
จำได้ไหม
ครับ
ทำท่ารายการ
อ่ะ
หา landing
พี่ หา landing นะคะเราจะไปแล้วเราจะลงกันแล้วนะ
เออ โอเค
อะไรฮะ
นะคะเราสามคนลาไปเลยนะคะกับรายการ
ครับ
สองสาวเล่าเรื่องอิอิสวัสดีค่ะ
เราก็ทำครบแล้วแต่ว่าเรามีแถมนี้ด้วย
นี่ไงมีนี้ไง
ไม่ของพี่ไม่อย่างนี้มีข้างหน้าอีก
อย่างนี้นะพี่ไม่มีแล้วพี่ออกเลย
เอาเหรอเราเราเราจะได้กลับเข้ามาอีกนะ
เออ แล้วนี่เดี๋ยวต้องไปรายการไหนต่อวะคะ
เนี่ยแหละครับกลับไปรายการที่เกิดตัวเองที่แจ้งเกิดตัวเอง
อ๋อไปทำไปจัดไปจัดสองชั่วโมง
อ๋อไม่ใช่ครับไปเป็นแขกรับเชิญ
อ๋อไปเป็นอืม
คือตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเป็นเป็นพิธีกรรายการนี้มายังไม่ได้ไปร้องเพลงในรายการตัวเองเลย
อ๋อเหรอ
ก็เลยคิดว่าเนี่ยวันนี้แหละวันแรก
พัดค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้ใครเป็นพิธีกรแทนอ่ะหรือว่าเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นแขกรับเชิญด้วย
อ๋อปกติปกติเราเป็นวี เจ Snake อยู่แล้วเสร็จแล้วคือแบบ
อุ้ยต้องลงไปข้างล่างก่อนใช่ปะ